ตำพี่น้องตำบักหุ่ง ตำหุ่งตำบักหุ่งตำหุ่งเหิ่ม ใส่ไปหลายเพิ่นสู้ ใส่อยู่หลายบ่อน น้อยนึง อ่า เดี๋ยวเข้าไป ใส่ตัวนี้นั่น ปลาแดกแกงมันแซ่บ น้อย อ่าบาด เด้อ น้องเลย ตำหุ่งตำหุ่งตำเองเดี๋ยวมันจังได้กินหลาย
กินแม่นบดนี่จากตัว จงแต่ก้างไว้ให้มัน
อืมผมจะกินน้ำครับจะกินตำหุ่งกับปีกปลา
กินบ่แล้ว ยังแต่ก้างมัน
สมจักน้อยแล้วแต่มักครับใครมักรสชาติได้ก็ปรุงเลย ปูดองปูดอง เอาไปเลย ผมมาก็ใส่เข้าไป อืม กินเยอะ อืมขาดระบาด ขาดแล้วขาดแล้ว ใส่ถาดเลยบอกไป อะไรก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเรากินที่แบบเนี่ย อืม เออน้องไปอยากกินตำหุ่งเหิ่ม ตำโคกบอกกอก อืมเอาละเอาละ เอาละใช่แล้วใช่แล้ว เดี๋ยว ไปมันกันนะ น้ำจะเปิดดอกน้ำก็ได้ อืมจังหน่อยจังหน่อย เอาละ พอ อืม เก็บไป อืม คักคัก คักแล้วคักแล้ว ตำกินเองจังแซ่บ นี่ก็เอาอยู่หลังบ้านนะใครอยากไก่ก็มาเด้อพี่น้องกำลังเหิม อืม พุ่งหน่อยจังน้อย อืม นะครับมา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 บาด แล้วละ นี่ใช้น้อยนี่นี่นี่ห้วยไปเลย ปักกันจองปักกันจอง ได้แล้วข้าวปุ้นข้าวปุ้นก็มี คักคักบาดมือ
โอ้
ครับนี่นะ
ถ้าคุณนายตัวไป
โอ้ยเต็มที่ได้บาท มาครับมามามา อ่า กินข้าวด้วยกันครับพี่น้องตำหมกฮวง